อโต้ไหมสายลมก็เลยจัดแพ็คคู่ให้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องมาดูสีดำคันนี้ก่อนนะคะ ปี 2019 นะคะเนี่ยเงามากอยู่ในตัวรถเห็นไหมคะ เงาวับจริงๆนะคะ คันนี้เหมือนกันปี 19 เหมือนกันเป๊ะแต่ต่างกันที่สีเทาและเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเบากว่าคันนั้นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มาแบบไหนมาแบบเจ้า SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 นะคะ ปี 2019 ทั้ง 2 คัน ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่สีดำนี้นะคะเป็น ปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ สีเทาเป็นปี 2019 เหมือนกันแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านชอบถามว่ามีเกียร์ธรรมดาไหมสอสายลมบางท่านก็ถามว่ามีเกียร์ออโต้ไหมสายลมก็เลยจัดแพ็คคู่ให้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องมาดูสีดำคันนี้ก่อนนะคะ ปี 2019 นะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ไม่แรงเหมือนแดดนะ เบาๆนะคะเอามาดูกันก่อนยางด้วยนะคะ มาซูมที่ยางให้ท่านผู้ชมดูเลยว่ายางเนี่ยยางปีใหม่ไหมนะคะ ปีใหม่นะคะ ปี 22 นะคะ ใช้ได้อีกนานๆ ดอกยางอะไรก็ยังมีอยู่ หาเฉพาะเงินจ่ายเข้างวดก็พอค่ะ ลูกค้าขาอ้าวสีดำเงาวับจับใจนะ แล้วก็เวลาสีดำเนี่ยลูกค้าจะชอบถามว่า เวลามันเป็นรอยเปื้อนอะไรเนี่ย มันเห็นชัดนะสอสายลมก็เห็นชัดอยู่แต่ว่าทำความสะอาดก็ออกได้ง่ายนะ เห็นไหมขัดให้เงาเลยทำไมจะรู้ว่าเงาไม่เงาเห็นไหมคะ เงาของสอสายลมอยู่ในเนี้ยเงามากอยู่ในตัวรถเห็นไหมคะ เงาวับจริงๆนะคะ คันนี้ไม่เฉียวไม่ชนนะคะ ไม่แท้ๆด้วยนะเอามาดูกันก่อนนะคะ นั่งแอร์ก่อนเพราะร้อน ขออนุญาตเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี 2019 เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 71,174 กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยมากนะคะกับรถปี 2019 หัวเกียร์กับพวงมาลัยของเขาเนี่ยค่ะเดิมๆเลยเห็นไหมคะ รอยแทบจะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชมดูซะก่อนเนี่ยตรงหัวเกียร์ตรงเนี้ย ก็เป็นหนังเห็นไหมคะเนี่ยกดเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์นะเหยียบเบรกแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยค่ะ สเต็ปนะคะเนี่ยกดได้ง่ายเห็นไหมคะเย็นฉ่ำนะคะ บอกทุกชิ้นส่วนนะบอกก่อนว่าไม่มีการยุบตัวนะคะบ่งบอกว่าไม่ค่อยได้นั่งไม่ค่อยได้ขับไปเท่าไหร่ดูจากเลขไมล์ก็รู้ถุงพลาสติกตรงนี้นะคะเนี่ยเลขอะไรยังอยู่เลยมาจากศูนย์เลยค่ะปี 2019 ไม่ได้แกะออกเลยเดิมๆเลยนะคะสอสายลมไม่ได้เอามาหุ้มนะมันมาแบบนี้เลยนะเห็นไหมคะ เป็นระบบไฟฟ้ายกเว้นตรงนี้ ปรับกระจกเหมือนเดิม ซูมให้ท่านผู้ชมเห็นเห็นไหมคะเราจะปรับกระจกนะคะ สูงต่ำขวาซ้ายได้หมดนะ ปรับตรงนี้นะจ๊ะเพราะว่าบางท่านอาจจะมี บ้านนะคะ บ้านหลังหนึ่งอาจจะขับหลายคนลูกหลานคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาหรือแฟนอะไรเงี้ยค่ะมันก็ต้องปรับให้พอดีก่อนที่จะออกรถนะคะโอเค ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ ก่อนจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวสายลมพาดู ด้านหลังภายในกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างมาดูด้านหลัง ปึ๊บ ซูมเข้าไปเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมาก เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าเครื่องแค่ 1,000 นะเวลาเราจะพับเบาะสาธิตนิดนึง พับเบาะได้เผื่อวางข้าววางของดูซะก่อนนะคะ เห็นไหม กว้างมากจริงๆนะคะ เผื่อว่าเราขนข้าวขนของนะ อุปกรณ์ยางอะไหล่ครบครันนี่มาจากโรงงานแบบนี้เลย เวลามีเสียงดังอะไรนะคะ มันจะไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเวลาเราขับเคลื่อนเพราะว่ามันจะลงล็อกของมันพอดี นี่มาจากโรงงานเลยนะ โอเค ปิดอย่างนี้ไว้ก็วางของได้นะคะ หรือเราบอกว่า ไม่ต้องขนของหรอกพอดีจะไปเที่ยวกันก็เอาขึ้นเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม ปึ๊บมันก็จะลงล็อกพอดี เห็นไหมคะ กว้างขวางจริงๆนะ เครื่อง 1,000 นี้ประหยัดน้ำมันไม่พอประหยัดค่างวดด้วยนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะ เอามาดูด้านหลังกัน ไม่ต้องถามเรื่องโช้คนะ ตรงเนี้ยโช้คได้นะคะ ปี 19 แต่โช้คยังใหม่อยู่นะคะ สปริงตัวดีมากเลยเวลาเราลง เห็นไหม เก๋ไก๋มาก โอ้โห เงาเงาไม่เงาดูก่อนนะ เห็นเงาสะท้อนของสอสายลมเอาตรงนี้ก่อนบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราเอามาตรงนี้นะ สมมติปุ๊บ ล็อกนะคะ เวลาเรามีลูกมีหลาน เดี๋ยวเผื่อเขามาเปิดประตูเล่นเอาสมมติเปิดให้หน่อยนะ ตรงนี้ เนี่ยเราจะออกไม่ได้นะคะ ต้องให้คนข้างนอกเปิด ถึงจะออกได้เห็นไหม ภายในเราจะออกไม่ได้ต้องให้คนข้างนอกเปิด ยกเว้นว่าเราจะมาตรงนี้นะคะ มันจะได้ง่ายเลย อันนี้ข้อควรระวังนะจ๊ะ เพราะบางท่านบอกว่าสอสายลมรถเพิ่งซื้อไปทำไมมันเปิดประตูไม่ได้ เพราะว่าเราล็อกตรงนี้ไว้นะคะ มันต้องอยู่แบบนี้นะ เผื่อลูกหลานเกิดมาเปิดประตูเล่นนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ด้านข้างเวลาเราหาที่จอดเห็นไหมคะ นอกจากว่า คันเล็กกระทัดรัดแล้วนะคะ หาที่จอดได้ง่ายนะคะ เอาเสื้อผงเสื้อผ้าไปซักนะคะ รับส่งบุตรหลานหรือว่า เราเพิ่งทำงานนะคะ หรือวัยเกษียณก็ใช้คันนี้ได้เหมือนกัน คันนี้ราคานะคะ เจ้า SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 ปี 2019 นะคะ ปี 2019 เกียร์ออโต้นะ ราคาอยู่ที่นะคะ 259,000 บาท ราคาเบามาก 259,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,200 บาทเท่านั้น ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำนะ คันนี้ก่อน ต่อไปคันที่ 2 นะคะ เป็น SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 เหมือนกัน ปี 19 เหมือนกันเป๊ะ แต่ต่างกันที่สีเทา และเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาเบากว่าคันนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวบอกราคาไว้ก่อน ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ 239,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 3,900 บาทเท่านั้นเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาดูภายในกันก่อนนะ ก่อนจะพาไปดูห้องเครื่อง มาดูกันปึ๊บปั๊บ เกียร์ธรรมดานะคะ ใหม่มากคันนี้ปี 2019 สตาร์ทก่อนใส่เกียร์ว่าง ไม่ใช่อะไรหรอกร้อนอะเลขไมล์อยู่ที่ 99,832 กิโลเท่านั้น ไมล์น้อยทั้งสองคันเลยนะ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะจ๊ะพวงมาลัยหัวเกียร์เนียบๆทั้งนั้นเลยนะ นะคะ อันนี้เขาเปลี่ยนหน้าจอมาให้เรียบร้อยเลย มา กระจกทุกอย่างนะคะ เนี่ยกระจกมือหมุน ก็ดีหมุนง่ายคล่องเหมือนกันเห็นไหมคะหมุนปึ๊บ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 เนี่ยค่ะกระจกมือหมุนนะเพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะขออนุญาตปิด แอร์เย็นฉ่ำทั้งสองคันเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าล้างแอร์เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แม็กของเขาเหมือนกันนะคะแม็กของเขาอันนี้เอามาเปลี่ยนให้เก๋ๆไก๋ๆเท่านั้นเองนะ มีฝุ่นมีหยากไย่บ้างนะคะเพราะว่าเหมือนพายุจะมาด้วยนะคะ ภายในเหมือนกันกว้างขวางเหมือนกันนะคะเบาะพับได้นะคะ คันนี้เหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่เกียร์ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะประหยัดสุดๆเลย เดินตรงนี้ก็พับได้เหมือนกันเอาสาธิตให้ดูก่อนจะได้เห็นภาพ เป็นไงเอ่ย นะคะอุปกรณ์ครบครันเหมือนกันนะคะคันไหนมีไม่ครบก็ใส่ให้ครบตอนส่งมอบอยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวสายลมพาดูห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องเหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูคันสีดำ ขออนุญาตโอเคมา เครื่อง 1,000 นะคะประหยัดน้ำมันมากนะคะเจ้า SUZUKI CELERIO เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆนะ26 กิโลลิตรค่ะท่านผู้ชมเดิมเดิมเดิมจริงๆนะคะหัวน็อตไม่ขยับสีพวกนี้นี่สีนี้มาจากโรงงานเลยนะ เดี๋ยวจะว่าเอาสีมาแต้มทำไมสอสายลมไม่ค่ะสีมาจากโรงงานเลยนะโอเคเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ SUZUKI CELERIO เครื่อง 1,000 นะคะปี 2019 กับเกียร์ออโต้นะคะราคาอยู่ที่ 259,000 บาทผ่อนอยู่แค่ 4,200 บาทเท่านั้นเอากับเกียร์ธรรมดาสีเทานะคะปี 2019 นะคะเกียร์ธรรมดา 239,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,900 เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสนใจทั้ง2คันนี้เอาเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาโทรมาที่เบอร์ 084037999994 ตัวนะ 084037999994 ตัวนะคะ เมมเบอร์ปุ๊บ add เด้งทันทีเดี๋ยวสายลมจะตอบนะคะเรื่องเครดิตบูโรเรื่องซื้อคนเดียวได้ไหมถ่ายภายนอกภายในให้ชมนะคะเพราะฉะนั้นฝาก2คันนี้ด้วยนะคะว่าเป็นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะคะ ท่านผู้ชมสนใจคันไหนอย่าลืมโทรมานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ